ผมใช้ไอ้นี่ไปแล้ว ไก่ยิงตาย มันจะมีอะไรซิทคอมไปกว่านี้ไหมวะถามจริง
ตายมึงตัวเปิด มึงโดนกู โดนขา3 เม็ดมันขึ้นข้างบนตรงนั้นยิง
One enemy remaining.
ชนะเอ็นไซ
อุ้ย จะปล่อยปืนนะผม มันจะมั่นใจเกินไปละไอ้สัตว์ แหมยิงได้นี่ดันใหญ่เลยนะ บายนะ ขึ้นไหมนี่
มางี้กูยอมเลยจู่ๆแม่งก็กระโดดมาไหนจะไม่รู้ สวย
One enemy remaining. One enemy remaining.
โอ้ยเจสแม่งอยู่ทางนู้น
เอาทำไมมันเหลือเยอะจังอะ
One enemy remaining. Last player standing. 30 seconds left.
สวยครับ
ขอ
One enemy remaining. 8.
อุ๊ปส์ Oops. Oops.
One enemy remaining.
โว้ช็อตนี้ เอ
One enemy remaining. One enemy remaining.
ตัวนี้นี่
เรียบร้อย
มึงโดนมีด <laughs> มึงโดนมีด
What are you doing?
What the fuck?
What are you doing? Why?
Last round in the half.
ไอ้เหี้ย
What the fuck? What the fuck?
น้อง ทำดีสัตว์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุณเอ๊ะ ผมจัด
One enemy remaining. Last player standing.
5-1เริ่ม
เหงาเลยกู
5-1เริ่ม ตัวแรกตัวสอง
Spike planted.
ตัวสามไปแล้ว
ไม่ไหววะ <laughs> จะเกินไป เขา drop spike กันตรง top catwalk
ไม่ใช่เดี๋ยว
ลากไม่ทัน
One enemy remaining.
สวย สวย
อ้าว มึงโป
กดผิด สวยคน
ทางขวา
Here.
ย้อน คุณจะเปิดทับรื้อนี่
ไม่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 ผมจะดันเข้าไป
ผมได้อีกตัวหนึ่งนะเนี่ยคุณเชื่อไหมผมได้อีกตัวหนึ่งนะเนี่ย ป้องเรียบร้อยมาบียังไงก็บี
ไป
ซื้อเลขกระถือ อุ้ย พุ่งผิด โอ้แล้วตั้งเชี่ยอะไรตรงนี้ บ้าเปล่า คิวจอยมึงคือโง่แม่มึงแท้
โอ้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  sorry sorry sorry.
อยู่จอยมันบอล
ว่าแต่ฟักคิวจอย
Last player standing.
มึงเอาไงกับกูแม่วะ
One enemy remaining.
สวยพี่
Nice.
ว้าว
Reloading.
อืม
I got the spike.
เนี่ยยิงโม แต่ยิงน้ำแข็ง
Back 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 comment.
Okay, never mind.
สวยพี่
อยู่ทางขวา
One enemy remaining.
ไป เพราะว่าอยู่
อยู่เอแล้วจะยิงอันติยังไงบ้าเปล่าเอ้ยยิงสแกนยังไง
เออลืม
Last player standing.
อยู่หลัง นั่นไง ไปพี่
30 seconds left.
เฮ้ย ยังอยู่นะ
Spike planted.
เอาเอ็ดไปพูดแค่นี้แหละ เอาเอ็ดไปพูดแค่นี้แหละ
โอ้โห อย่า
ไม่อยากจะคุยหรอกครับ
เกินแล้วเกิน ชิบหายแล้วที่หนึ่งเราออกว่ะพี่
ก็เอา สไนเก็บเอ็ดนะครับผม วู้ฮู้
I see someone.
Ah,
หัวร้อนอีก
Cypher low minus 30.
Our spike carrier is killed.
Cypher low minus 30.
โอเมนโอเมน โล
Both inside. And one is from
30 seconds left.
one is Reyna, there only, there only, Reyna, Reyna,
เรน่าโอเมนโลโอเมนโล
One enemy remaining.
สวย
Lol. Cypher is low minus 80.
Our spike carrier is killed.
โอ้สวยพี่
Nice.
โอ้ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วผม
One enemy remaining.
สวยเกต
Reloading.
โอ้ย
เอาอีกลูกเอาแฟนอีกลูกเร็วๆ
One enemy remaining.
FK คนหนึ่ง
รู้ได้ไง อย่าเอ็ดค่า
<laughs>
<laughs>